ครับมาดูครับประเภทของธาตุนะครับตามที่เราได้เรียนกันนะครับ ประเภทของธาตุ ธาตุเขาแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับประเภทที่1ก็คือธาตุประเภทโลหะ นะครับ นะฮะ ประเภทที่2คืออโลหะ แล้วก็ประเภทที่3คือ กึ่งโลหะนะครับ3ประเภทนี้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเด็กๆจะได้ มาเรียนรู้กันว่าไอ้3ประเภทนี้มันมีสมบัติเป็นอย่างไรแล้วก็มันอยู่ส่วนไหนของตารางธาตุนะครับ ต่อเลยนะครับ มาดูธาตุแรกก่อนคือธาตุโลหะนะครับธาตุโลหะเขาบอกว่าเป็นธาตุที่เกิดจากอะตอมเนี่ยชนิดเดียวกันรวมตัวเป็นโครงผลึกนะครับส่วนใหญ่แล้วโลหะจะมีสถานะเป็นของแข็งนะครับผิวเป็นมันวาว นะครับเหนียวดึงเป็นเส้นหรือทุบเป็นแผ่นบางๆได้ และที่สำคัญนะครับธาตุโลหะสามารถนำไฟฟ้าหรือนำความร้อนได้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง นะครับยกเว้นโลหะที่มีสถานะเป็นของเหลวซึ่งมีอยู่3ตัวนะครับในตารางธาตุก็คือปรอทสัญลักษณ์ใช้ Hg ซีเซียมสัญลักษณ์ใช้ Cs แล้วก็แฟรนเซียมสัญลักษณ์ใช้ Fr นะครับดังนั้นนักเรียนครับจากที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนนั้นได้ จดลงไปนะเผื่อว่า มีคำถามอยู่ในหนังสือเรียนของเรานะครับว่าโลหะมีสมบัติเป็นอะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่เขามักจะจดกันนะครับก็คือสมบัติมันมักจะเป็นพวก ของแข็งผิวเป็นมันวาวนะครับ ดึงเป็นเส้นได้หรือทุบเป็นแผ่นได้นะครับเนี่ยที่ครูกำลังขีดเส้นใต้ให้ดูนะครับนักเรียน ตรงนี้คือคุณสมบัติ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นของ ธาตุโลหะเลยนะครับและที่สำคัญ เด็กๆจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันนำไฟฟ้านำความร้อน และที่สำคัญจุดเดือดจุดเหลวจะสูงด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญนะครับดังนั้นเด็กๆสามารถจดใส่กระดาษหรือ short note สั้นๆไว้ได้นะครับเผื่อจะเจอในคำถามในหนังสือหรือในเอกสารที่เราแจกไปนะครับตามที่ครูขีดเส้นเลยนะครับ โอเคเนาะ ยังมีนักเรียนที่ทยอยมาอยู่นะครับไม่รู้ว่า ทยอยมาเพิ่งตื่นหรือเปล่านะ
ลอง
อะไรอ่ะ โอเค ไม่ได้ อันเนี้ยพี่ขยายแล้ว <laughs> โอเคนะครับดังนั้นเด็กๆจดไว้นะครับนี่คือคุณสมบัติของธาตุโลหะเบื้องต้นที่ครูมัดขีดเส้นไว้ให้นักเรียนเห็นนะครับ นะเส้นเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยฮะ นะครับ โอเคต่อเลยนะครับไปดูคุณสมบัติ ของที่อยู่ในตารางธาตุนักเรียนลองดูนะครับ โลหะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ถ้าเรา ดูในตารางธาตุเนี่ย โลหะเนี่ยจะถูกระบายด้วยสีแดงนะครับ นี่คือพื้นที่ของโลหะฮะ ดังนั้นในตารางธาตุของเราเนี่ยถามว่าเฮ้ยธาตุใดมีคุณสมบัติเป็นโลหะ นี่ครับสีแดงๆที่ระบายไว้นี่นะครับ ดังนั้นในตารางธาตุของเราจะเห็นนะครับ ว่าธาตุที่มีสมบัติโลหะคือธาตุตรงไหนของตารางธาตุนี่ครับสีแดงๆที่ ครูมัดได้แสดงให้เห็นนะครับนี่คือสมบัติเป็นโลหะนะครับ โอเคนะครับต่อมามาดูธาตุ กลุ่มต่อมานะครับคือธาตุอะโลหะ เมื่อกี้โลหะแล้วนะครับตอนนี้เป็นอะโลหะ อะโลหะคือธาตุอะไรเขาบอกว่าเป็นธาตุที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันที่มีสถานะเป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวและแก๊ส สถานะของอะโลหะนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นของแข็งนะครับแต่เป็นของแข็งที่เปราะ นะครับเมื่อกี้โลหะเป็นของแข็งเหมือนกันแต่แข็งแรงนะครับไม่เปราะนะครับไม่แตกหักง่าย ผิวไม่เป็นมันวาวครับส่วนใหญ่จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะต่ำนะครับยกเว้นธาตุบางตัวครับเช่นคาร์บอน นะจะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง นะครับตัวอย่างของธาตุอโลหะที่อยู่ในตารางธาตุก็อย่างเช่นคาร์บอนกำมะถันออกซิเจนไฮโดรเจนเป็นต้น นะครับ ดังนั้นเด็กๆเหมือนเดิมครับครูอยากให้นักเรียนจดลงไปนะครับใน พื้นที่ที่ว่างอยู่ในกระดาษหรือเอกสารของเรานะครับว่าอโลหะเนี่ยคุณสมบัติจะตรงข้ามกับอโลหะเลย และที่สำคัญนะครับจุดเดือดจุดเหลวมักจะต่ำนะครับที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะครับ จุดเดือดจุดหลอมเหลวมักจะต่ำนะครับดังนั้นเด็กๆดูที่ครูขีดไว้นะครับ นะ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ โอเคเนาะ ใครที่จดอยู่นะครับ มีในหนังสือเปล่าครับ สุภกรถามนะครับมีครับแต่ครูอยากให้นักเรียนจดเพื่อเหมือนเป็นการ ย้ำซ้ำทวนนะครับว่ามันโอเคเนี่ยมันสำคัญนะครูคอนเน้นมากเลยนะตรงนี้ นะครับดังนั้น สุภกรมูลคำนะครับถามมาในแชทว่ามีในหนังสือเปล่าครับ มีครับมีแต่ว่าอยากให้นักเรียนจดเพราะว่ามันจะเป็นการให้นักเรียนนั้นซ้ำย้ำทวนว่าเฮ้ย คุณเน้นอันนี้มากเลยนะครับนะดังนั้น เด็กๆเป็นไปได้อยากให้จดลงไปในเอกสารนะครับในหนังสือของเรานั่นแหละนะครับ อ่ะต่อนะครับ ดังนั้นธาตุอโลหะตรงข้ามกับโลหะเลยเนาะเพราะโลหะนั้นคุณสมบัติจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงมากแต่ในขณะที่อโลหะนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะต่ำนะครับ ทีนี้ในตารางธาตุของเรานั้นมันจะไปอยู่ส่วนไหนล่ะ ส่วนที่อโลหะอยู่นี้จะเป็นสีแดงๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าอโลหะในตารางธาตุจะมีจำนวนไม่ค่อยเยอะ เห็นไหมครับที่ครูเอาเมาส์วนอยู่เนี่ย บางคนมองไม่เห็นเดี๋ยวครูจะทำเป็นวงกลมครอบไว้ เนี่ยครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นั่นแหละที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะโลหะ แล้วก็จะมีตัวที่โดดไปเป็นอะโลหะตัวหนึ่งครับนี่ครับ ตัวนี้ฮะอยู่ที่ มุมบนของตารางธาตุนี่ครับมีตัวเดียวเลยฮะที่โดดไป ดังนั้นเด็กๆจะเห็นได้ว่า อะโลหะจะมีไม่เยอะในตารางธาตุนะครับมีไม่เยอะนะครับแต่ก็มีความสำคัญนะครับต่อ โลกของเราของมนุษย์เรานะฮะเอานำมาใช้นะครับ อันนั้นคือธาตุ2ประเภทแล้วนะครับโลหะและอโลหะ ทีนี้มาดูประเภทที่3ประเภทสุดท้าย คือกึ่งโลหะ กึ่งโลหะเนี่ยสมบัติมันมีทั้งความเป็นโลหะและอโลหะอยู่ในตัวนะครับก็คือเป็นกึ่งกึ่งในที่นี้ก็คือกึ่งกลางอ่ะ เหมือนจะเป็นโลหะนิดนึงเป็นอโลหะอีกนิดนึงมาผสมกันนะฮะ นะครับนะจึงแยกออกไม่ได้ว่าเป็นโลหะหรือเปล่าหรืออโลหะหรือเปล่านะครับ ดังนั้นตัวอย่างเช่นอะไรครับที่เป็นกึ่งโลหะอย่างเช่นซิลิคอน นะครับสัญลักษณ์ตัวย่อคือ Si เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของแข็งสีเงินมันวาวเหมือนโลหะนะ แต่ อย่าลืมความเป็นอโลหะก็มีอยู่ในตัวคือมันเปราะเหมือนอโลหะเปราะในที่นี้คือมันแตกหักง่ายนะครับแล้วก็นำไฟฟ้าได้เพียงเล็กน้อย ดังนั้นเห็นไหมครับว่าตัวอย่างของธาตุซิลิคอนเนี่ยมีทั้งคุณสมบัติที่เป็นโลหะและคุณสมบัติที่เป็นอโลหะอยู่ในตัวนะครับหรือแม้กระทั่งธาตุตัวนี้ครับโบรอนนะสัญลักษณ์ย่อคือตัว B นะครับเป็นของแข็งสีดำเปราะแตกหักง่ายเหมือนอโลหะ นะจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเหมือนโลหะนะครับ เนี่ยคือพวกกึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นไงครับมันจะมีคุณสมบัติครึ่งหนึ่งเป็นของโลหะอีกครึ่งหนึ่งเป็นของอโลหะเป็นต้นเนาะดังนั้นส่วนใหญ่แล้วสารกึ่งตัวนำทั้งหลายเนี่ยมักจะเป็นคุณสมบัติธาตุกึ่งโลหะนะครับ โอเค ถามว่าเน้นอะไรอันเนี้ยก็เน้นตรงสีแดงนี่เลยนะครับเน้นตรงสีแดงที่ครูมัดทำไว้เลยก็คือเป็นธาตุที่มีสมบัติทั้งโลหะอโลหะอยู่ในตัว นะครับ พยายามนะครับดูตามนะครับเดี๋ยวเวลาทำใบงานหรือทำ การบ้านเนี่ย ทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเนาะ ทีนี้ในตารางธาตุของเรามันอยู่ตรงไหน นี่ไงครับ เขาเรียกว่าอยู่ตามขั้นบันไดนักเรียนลองมองเลยครับหรือจินตนาการดูสิครับว่ามันเหมือนขั้นบันไดไหมฮะ เหมือนขั้นบันไดไหม ดูนะครับ ดังนั้นธาตุที่ อยู่ตามอย่างเงี้ยนะฮะ ตามเขาเรียกว่าตามขั้นบันไดเนี่ย โดยหลักแล้วเนี่ยมันก็จะมีสมบัติเป็นธาตุที่เป็น กึ่งกึ่งนะครับก็คือกึ่งโลหะนะครับ เดี๋ยวครูเอาสีออกก่อนแป๊บนึง โอเคนะดังนั้นนี่ฮะ นี่คือธาตุที่มีสมบัติเป็นกึ่งนะครับ ก็มีไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูในตารางธาตุเราจะรู้เลยว่าธาตุพวกนี้คืออะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าใครสังเกตดีๆเมื่อกี้ในสไลด์ ก่อนหน้านี้ครูก็จะบอกแล้วว่าธาตุกึ่งโลหะมีอะไรบ้างอย่างเช่นโบรอนซิลิคอนพวง นะฮะเทลลูเรียมอาร์เซนิกพวกนี้อยู่ใน ขั้นบันไดนะฮะเนี่ยธาตุที่อยู่ขั้นบันไดหมดเลย โอเคนะครับนั่นก็คือ คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับต้องบอกเลยว่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราไปเรียนลึกๆอีกทีในระดับม.ปลายเนาะอันนี้คือเบื้องต้นนะครับให้เห็นถึงที่มาที่ไปว่าธาตุนั้นเขาแบ่งเป็น3ประเภทมันอยู่ตรงไหนของธาตุตารางธาตุแล้วมันมีคุณสมบัติอะไรเบื้องต้น เลยนำไปสู่ตารางนี้ครับเป็นตารางสรุป